เรียกได้ว่างานนี้ค่ะทำเอาเดือดเลยเมื่อทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก ค่ะกูอีแฉบวกหมดไม่สนใคร วี ห้า ได้ออกมาแฉดาราดังยุค เก้าสิบ ค่ะที่ฉากหน้าสร้างเพจช่วยเหลือสังคมแท้จริงคือจอมลวงโลกแถมยังเป็นเพจดังค่ะที่มีผู้ติดตามเกือบแสนเปิดมาแล้วหลายต่อหลายเพจค่ะแต่ว่าคนก็ยังมาติดตามเรื่อยๆแถมยังเคยตกเป็นประเด็นกับนักร้องหมอลำสาวจนมีการฟ้องร้องกันด้วยแต่ครั้งนั้นค่ะดารายุค เก้าสิบ คนดังกล่าวเนี่ยก็ปฏิเสธไปค่ะว่าไม่ใช่ตนเองที่เป็นเจ้าของเพจก็ทำให้หลายคนหลงเชื่อแต่พอหลายๆคนค่ะมารู้ความจริงเนี่ยก็ทำเอาแฟนเพจหลายคนนั้นเสียใจไปตามๆกันโดยเพจ เฟซบุ๊ก กูอีแชร์บวกหมดไม่สนใคร วี ห้า ค่ะได้ออกมาโพสต์ภาพสลิปการโอนเงินพร้อมระบุว่านายกกอดีตนักแสดงดารายุค เก้าสิบ ดาราตกอับใช้วิธีสร้างเพจในนามว่าอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอหลอกลวงสังคมใช้ชื่อว่าอีกี้แต่แท้ที่จริงคือนายกสร้างเพจลงโพสต์ช่วยเหลือสังคมบังหน้าแท้ที่จริงคือจอมลวงโลกหลอกให้คนหลงเชื่อทำทีเป็นคนดีสร้างเพจขึ้นมาจนมีคนติดตามนับแสนติดหนี้ลูกเพจหลายคนและนี่คือหลักฐานที่นายกหรืออีกี้ติดหนี้อีดำขยำหน้าหรืออีโบนัดจ่ายคืนวันที่สิบแต่ไร้วี่แววจะคืนเงินจนถึงวันนี้ซึ่งเอาง่ายๆก็คือมีการแฉค่ะว่าดารายุค เก้าสิบ คนดังกล่าวนั้นติดหนี้คนอื่นค่อนข้างเยอะซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็มีทางด้านคุณณัฐจุฑารัตน์อดีตภรรยาของคุณโชครถแห่ด้วยทำให้เพจดังกล่าวเนี่ยต้องออกมาแฉในครั้งนี้แต่ว่าค่ะทางด้านดารายุค เก้าสิบ คนดังกล่าวค่ะก็ยังไม่ได้ยอมรับค่ะว่าตัวเขาเนี่ยคือเจ้าของเพจอิกี้ตัวจริงอีกทั้งค่ะเขายังบอกว่าอิกี้ตัวจริงเนี่ยที่เป็นเจ้าของเพจจะกลับมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงอย่างแน่นอนส่วนเรื่องอื่นค่ะที่ยืมเงินเขาก็บอกว่าเขายืมจริงแล้วก็กำลังทยอยจ่ายคืนให้กับคนที่ยืมมาด้วยก็เอาเป็นว่างานนี้ก็มีทั้งคนที่เข้ามาให้กำลังใจเพจอิกี้เจ้าของเพจอิกี้และเพจอีแฉกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะส่วนเรื่องราวค่ะจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์